พ่อใหญ่เจ็ดสิบห้าปีเด้อพี่น้องเพิ่นส่งปูนเด้อพี่น้องเพิ่นสิสาบเรือนให้ <laughs> ทรายก็สั่งสั่งมาแล้วครับนี่ ปูนครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้องนี่ครับ พ่อใหญ่เป็นสาบปูน อือฮึ บ่ให้ผู้เฒ่าว่างงานครับ อือ ฝีมือเด้อพ่อใหญ่เป็นคนโบราณครับเพิ่น เจ็ดสิบห้าปีแล้วเพิ่นขยันนะครับ รับจ้างรับบายนำพี่น้องบ้านเรานี่แหละครับเรือนเพิ่นก็นี่แหละครับหลังใกล้ๆกัน บ่ให้เพิ่นว่างงานครับร่างกายเพิ่นยังแข็งแรงอยู่ <laughs> พ่อใหญ่เพิ่น สาบปูนเพิ่นสิ เฮ็ดต่อเมื่อวานนี่สานต่อครับเมื่อวานนี่กำลัง เทบล็อกเทหยังไว้ มื้อนี้เลาสานต่อ อือฮึ นี่ครับ อืม พ่อใหญ่เลาเฮ็ด พ่อใหญ่เลากำลังวัดอยู่ <laughs> นี่ครับ รักษาต่อ